ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เฉินเซี่ยงพยักหน้าเขาฝึกฝนวิธีปรุงยามาเนิ่นนานย่อมรับรู้ถึงแง่มุมนี้เป็นอย่างดี การสกัดกลั่นเม็ดยาผันเทพใช้เพียงบุปผามหาวิญญาณแต่หลังจากใช้สมุนไพร3ชนิดนี้เข้าผสมผสานมันจะทำให้สรรพคุณยามีความรุนแรงยิ่งขึ้นเหอฟงหยวนกล่าวสาเหตุที่ข้าตรวจสอบสมุนไพรเป็นเวลานานก็เป็นเพราะข้าพบว่าสมุนไพร3ชนิดนี้สามารถจับกลุ่มกับบุปผามหาวิญญาณได้พร้อมกันทั้งหมดซึ่งมันก่อให้เกิดปฏิกิริยาที่รุนแรงของวิญญาณพฤกษาทาภพเซียนชนิดที่ข้าเองก็คาดไม่ถึงมาก่อน นั้นหมายความว่าเม็ดยาที่จะสกัดกลั่นขึ้นมาจะมีสรรพคุณที่ทรงพลังใช่หรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถาม ใช่แต่การสกัดกลั่นสมควรมีความยากเหอฟงหยวนกล่าวปฏิกิริยาของวิญญาณพฤกษาท่าภพเซียนระบุได้ว่าพลังสมุนไพรมีการต่อต้านซึ่งกันและกันทำให้ยากจะหลอมรวมพลังสมุนไพรเข้าด้วยกันได้ อย่างไรก็ตามแม้ข้าจะไม่ได้อย่างถึงมนต์อัครพสารแต่เชื่อว่ามนต์อัครพสาร6บทที่เจ้าได้อย่างถึงจะช่วยในการหลอมรวมพลังสมุนไพรไม่มากก็น้อย เฉินเซี่ยงพยักหน้าต่อให้มันยากเย็นสักเพียงใดข้าก็จะพยายามจนกว่าจะประสบความสำเร็จ เหอฟงหยวนยิ้มพยักหน้าหากว่าเฉินเซี่ยงกลั่นปรุงเม็ดยาชนิดนี้ได้สำเร็จ นางก็คิดว่าตนเองที่กลับคืนรากฐานพลังจะสามารถทะลวงระดับสู่ขอบเขตท้าภพเทพได้อย่างรวดเร็ว ปัจจุบันโลกทะเลเทพของนางได้รับความเสียหายและการฟื้นฟูจำเป็นต้องบ่มเพาะอำนาจพลังปริมาณมหาศาลซึ่งการบ่มเพาะพลังจากผลึกจากพันดิหมื่นเต๋านั้นจะเป็นวิธีการที่สะดวกและรวดเร็วที่สุด แน่นอนว่าเฉินเซี่ยงมีผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋าเป็นจำนวนมาก อีกทั้งยังสามารถยกระดับคุณภาพให้สูงขึ้นได้แต่ด้วยสถานการณ์ในปัจจุบันทำให้ชื่นชมฉินเซี่ยงต้องเร่งการทะลวงระดับเพื่อช่วยเหลือเซียวเซียงหลินทางด้านเหอฟงหยวนรู้ดีถึงข้อนี้จึงไม่คิดจะเรียกร้องกับเฉินเซี่ยงในยามนี้ พี่ใหญ่พวกท่านซื้อสมุนไพรเหล่านี้เพื่อใช้กลั่นปรุงเม็ดยาอย่างนั้นหรือ ซ่งหลงซวนกล่าวถามทันทีที่เห็นเฉินเซี่ยงเดินลงมาจากเกี้ยวจากนั้นเขายืนรอต้อนรับเหอฟงหยวนทว่านางหายตัวไปแล้ว สหายท่านไปไหนแล้ว ซ่งหลงซวนกล่าวถาม นางไปพักผ่อนแล้วเฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มแน่นอนว่าสมุนไพรที่หาซื้อมานั้นใช้สำหรับการกลั่นปรุงเป็นเม็ดยาและข้าก็จะกลั่นปรุงให้นางด้วย ซ่งหลงซวนพยักหน้าเขาเข้าใจได้ว่าเหอฟงหยวนจะต้องพักอาศัยอยู่ในโลกทะเลเทพหรือไม่ก็อุปกรณ์เทพของเฉินเซี่ยง พี่ใหญ่ท่านจะเริ่มการสกัดกลั่นเลยหรือไม่ ซ่งหลงซวนกล่าวถามเมื่อมาถึงห้องพัก แน่นอนข้าจะเริ่มเดี๋ยวนี้เลย เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มหลงซวนเจ้าลองดูยันตราวิถีรังสรรค์เหล่านี้ก่อน ว่าแล้วเขาก็นำแผ่นผลึกใสที่ประทับยันตราวิธีรังสรรค์ระดับ3มนต์อักขระพลังมิติส่งมอบให้ซ่งหลงซวน เพียงรับมาจดจ้องซ่งหลงซวนก็เบิกตากว้างพลันอุทานด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นพระ พี่ใหญ่นี่มันมนต์อักขระพลังมิติ แม้ข้าจะไม่เคยเรียนรู้แต่ข้าจดจำมันได้ในครั้งที่อาวุโสในตระกูลนำมาแสดงซ่งหลงซวนกล่าวด้วยสีหน้าตื่นตะลึงให้มันมีมนต์อักขระพลังมิติครบทั้ง9บท ใช่แล้วพี่ใหญ่เจ้าค่อนข้างโง่เขลาจึงไม่สามารถเรียนรู้ได้ในเวลาสั้นๆฉะนั้นเจ้านำไปเรียนรู้ดูก่อนก็แล้วกันเฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มจากนั้นเขาก็นำแผ่นผลึกใสที่ประทับมนต์อักขระทบทวี9บทส่งให้ซ่งหลงซวน ซ่งหลงซวนจ้องมองเฉินเซี่ยงดวงตานั้นเอ่อคลอหยาดน้ำตาแห่งความปิติการเรียนรู้ยันตราวิถีรังสรรค์เป็นสิ่งที่เขาใฝ่ฝันมาเนิ่นนาน พยายามเข้าไอ้น้องแก้ว เฉินเซี่ยงกล่าวพร้อมยื่นมือตบไหล่ตอนนี้ข้าขอตัวไปปรุงยาก่อน ซ่งหลงซวนพยักหน้าข้าจะพยายามและยังถึงมนต์อักขระเหล่านี้ให้ได้ เฉินเซี่ยงพยักหน้าแล้วจึงเดินเข้าสู่ห้องลับก่อนจะจัดตั้งเขตแดนพลังการเวลาระดับหนึ่ง ครั้งนี้เขาเลือกใช้เขตแดนพลังการเวลาระดับหนึ่งเพราะหวั่นเกรงถึงความยากในการกลั่นปรุงยาขณะที่เขตแดนพลังการเวลาระดับหนึ่งบริโภคพลังงานไม่มากนัก บุปผามหาวิญญาณถือเป็นส่วนผสมสำคัญขณะที่สมุนไพรอีก3ชนิดจะเป็นตัวช่วยสมทบเพื่อผลักดันศักยภาพพลังสมุนไพรของบุปผามหาวิญญาณเหอฟงหยวนกล่าวเมื่อถึงเวลาผสานหลอมรวมพลังสมุนไพรทั้ง4ชนิดเจ้าจะต้องระวังให้มากที่สุดเพราะมันมีโอกาสปะทุพลังระเบิดขึ้นมาได้ เฉินเซี่ยงพยักหน้าเมื่อเหอฟงหยวนกล่าวเตือนเช่นนั้นเขาก็ตัดสินใจควบคุมกระจกเทพ6วิถีเข้าหลอมรวมกับเตาเทพสวรรค์รังสรรค์ เขาคิดว่าเตาเทพสวรรค์รังสรรค์อาจยับยั้งพลังสมุนไพรชั้นวิถีรังสรรค์ได้ไม่ดีพอ แต่หลังจากหลอมรวมกับกระจกเทพ6วิถีเขาก็มีความมั่นใจมากขึ้น เฉินเซี่ยงปลดปล่อยเปลวเพลิงเริ่มการสกัดกลั่นสมุนไพรวิธีรังสรรค์ทั้ง4ชนิดแต่แล้วเขากลับพบว่ากระบวนการสกัดกลั่นเป็นไปอย่างช้าเฉื่อยอันเนื่องมาจากหลักฐานพลังของเขาเป็นเพียงขอบเขตท้าภพเซียนระดับสูงสุด เช่นนั้นแล้วเขาก็ตัดสินใจปลดปล่อยพลังอัคคีต้นกำเนิดในศักยภาพสูงสุดแต่ก็เร่งความเร็วไม่ได้มากนัก หากเป็นเช่นนี้ก็เห็นทีว่าข้าอาจต้องใช้เวลาสกัดกลั่นเป็นเดือนๆจึงจะสำเร็จ เฉินเซี่ยงกล่าวพลางสูดหายใจลึกยามนี้เขาตระหนักได้ว่าสมุนไพรชั้นวิธีรังสรรค์สกัดกลั่นได้ยากกว่าการหลอมละลายผลึกจักรพรรดิหมื่นเตาเสียด้วยซ้ำหลังจากพยายามตรวจสอบอยู่ครู่เขาก็ค้นพบว่าสาเหตุหลักมาจากสมุนไพรมีพลังต่อต้านเปลวเพลิงที่แข็งแกร่ง มนต์อักขระอัคคีเพลิงซ้อนทับมนต์อัครทบทวีสมควรให้การส่งเสริม ว่าแล้วเขาก็ควบแน่นอำนาจพลังผสานมนต์อักขระอัคคีเพลิงซ้อนทับมนต์อัครทบทวีทั้ง9บทปลดปล่อยเป็นอำนาจพลังเพลิงอันแรงกล้า และแล้วเปลวเพลิงสีแดงฉานก็เข้าแผดเผาสมุนไพรวิธีรังสรรค์ได้อย่างรวดเร็วจนสามารถสังเกตความก้าวหน้าได้ด้วยตาเปล่าเฉินเซี่ยงถึงกับนึกชื่นชมในข้อได้เปรียบของยันตราวิธีรังสรรค์เพราะมันดลบันดาลให้เปลวเพลิงของเขามีความรุนแรงยิ่งขึ้นขณะที่บริโภคพลังงานไม่มากนัก มนต์อักขระที่ใช้งานจะเลือนหายไปเมื่อครบกำหนดครึ่งชั่วยามแต่นั่นไม่ใช่ปัญหาเพราะการประทับมนต์อักขระไม่ใช่เรื่องยากเย็นเฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นในใจอย่างตื่นเต้น ผ่านไป10 วันสมุนไพรวิธีรังสรรค์ทั้ง4ชนิดจึงถูกกลั่นหลอมอย่างสมบูรณ์ปัจจุบันเฉินเซี่ยงมองเห็นก้อนกลุ่มพลางๆในลักษณะคล้ายกลุ่มควันสีสันต่างๆล่องลอยอยู่ในเตาปรุงยาโดยทั้งหมดต่อต้านซึ่งกันและกันชัดเจนว่าไม่สามารถใช้สัมผัสศักดิ์สิทธิ์บังคับการผสานหลอมรวมได้ เห็นที่จะต้องใช้มนต์อัครผสานเท่านั้นเฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นแล้วจึงปลดปล่อยสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ประทับยันตราวิธีรังสรรค์อักขระผสานลงบนก้อนกลุ่มหมอกควันทั้ง4สีสันตามลำดับ หากต้องการหลอมรวมสรรพสิ่งที่จำนวนมากก็จำเป็นต้องหยั่งถึงมนต์อักขระระดับสูงซึ่งการผสานหลอมรวมจะทำให้พลังงานเพิ่มขึ้นตามลำดับบทบัญญัตินี้เป็นสิ่งที่เซียวเซียงหลินเคยบอกกับเขาและปัจจุบันเขาหยั่งถึงมนต์อัครผสาน6บทแล้ว มนต์อัครผสานมีความลึกลับมาหลังจากเฉินเซี่ยงประทับยันตราวิธีรังสรรค์บนก้อนกลุ่มหมอกควันครบทั้ง4ก้อนกลุ่มจากที่เคยต่อต้านซึ่งกันและกันมันก็ดึงดูดเข้าหาและเริ่มการหลอมรวมทันที เฉินเซี่ยงจ้องมองการหลอมรวมด้วยใจจดจ่อเพราะเหอฟงหยวนกำชับว่าจำเป็นต้องระวังให้มากเพราะมันอาจสร้างพลังระเบิดที่รุนแรงออกมา ทันใดนั้นก้อนกลุ่มหมอกควันที่ได้หลอมรวมกันก็ปะทุอำนาจพลังอันแรงกล้าส่งผลให้เตาเทพสวรรค์สังสรรค์โคลอย่างรุนแรงแต่ยังดีที่มีการหลอมรวมกับกระจกเทพ6วิธีไว้ก่อนแล้วไม่เช่นนั้นเตาเทพสวรรค์รังสรรค์อาจไม่สามารถต้านทานได้ พลังงานที่ปะทุมีความรุนแรงเป็นบ้า แม้เฉินเซี่ยงปลดปล่อยอำนาจพลังท้าพบเซียนเต็มพิกัดเข้าควบคุมแต่ก็ยังไม่อาจสะกดการปะทุพลังได้โชคดีที่ฟงเคอเอ๋อปลดปล่อยพลังผนึกประทับได้ทันเวลา สูญเสียพลังสมุนไพรไปเล็กน้อยแต่ไม่ถือเป็นเรื่องใหญ่เห็นทีว่าครั้งหน้าข้าต้องเตรียมการให้ดีกว่านี้เฉินเซี่ยงโพล่งออกมาด้วยความผ่อนคลายนี่เป็นเหตุผลที่เขาจำเป็นต้องมีฟงเคอเอ๋อร่วมอยู่ในการกลั่นปรุงเม็ดยาที่แปลกใหม่ ดังนั้นเขาจึงยกให้ฟงเคอเอ๋อเป็นภูตน้อยในวิถีปรุงยานั่นเอง การผสานหลอมรวมเสร็จสิ้นแล้ว ฟงเคอเอ๋อกล่าว ก้อนกลุ่มพลังมีความแข็งแกร่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เฉินเซี่ยงกล่าวพยักหน้าสมุนไพรวิธีรังสรครช่างแปลกประหลาดยิ่งนักหากเป็นสมุนไพรชั้นระดับอื่นๆต่อให้พลังสมุนไพรเบื้องต้นเป็นสสารเช่นไรแต่หลังจากการผสานหลอมรวมในคุณภาพสูงย่อมกลายเป็นผลึกแข็งทว่าก้อนกลุ่มพลังสมุนไพรชั้นวิธีรังสรรค์เป็นกลุ่มควันอันหนาแน่นเสียอย่างนั้น ผิดถนัด แม้พลังสมุนไพรวิถีรังสรรค์ที่หลอมละลายจะดูคล้ายสสารกลุ่มควันแต่แท้จริงมันคือพลังวิญญาณเหอฟงหยวนกล่าว แท้จริงสสารพลังงานเหล่านี้ก็คือพลังวิญญาณอย่างนั้นหรือ เฉินเซี่ยงค่อนข้างประหลาดใจด้วยลักษณะที่พบเห็นมันทำให้เขาหลงคิดไปว่ามันเป็นสสารกลุ่มควันทั่วๆไป เมื่อพยายามครุ่นคิดถึงประเด็นดังกล่าวเฉินเซี่ยงก็นึกย้อนไปถึงดวงแสงวิญญาณสถานพิภพซึ่งพวกมันเป็นพลังวิญญาณที่ทรงพลังเช่นนั้นแล้วเขาจึงทำความเข้าใจได้ว่าพลังสมุนไพรชั้นวิถีรังสรรค์ก็เป็นพลังงานในลักษณะเดียวกันกับดวงแสงวิญญาณสถานพิภพนั่นเอง หลังเจ้าใช้เปลวเพลิงสกัดกลั่นสมุนไพรชั้นวิถีรังสรรค์ก็จะกลายเป็นสภาพเป็นอย่างที่เห็น ฉะนั้นเจ้าไม่ต้องใส่ใจกับประเด็นนี้เหอฟงหยวนกล่าวสิ่งที่เจ้าควรใส่ใจคือการกลั่นปรุงเม็ดยาให้สำเร็จคิดว่ากระบวนการต่อไปสมควรใช้เวลายาวนาน เฉินเซี่ยงพยักหน้าด้วยมนต์อัครผสาน6บทที่ยังถึงทำให้เขาคิดว่าการใช้งานกฎแห่งการสกัดกลั่นหลักการแตกสาขาผนวกกับมนต์อัครทบทวีจะสามารถดำเนินการได้อย่างไม่มีปัญหาและหากทำสำเร็จเม็ดยาก็จะมีคุณภาพสูงขึ้น ต่อไปเป็นกฎแห่งการสกัดกลั่นหลักการแตกสาขา ว่าแล้วเฉินเซียงก็ลงมือทันทีเขาแบ่งก้อนกลุ่มพลังวิญญาณและดำเนินการด้วยความชำนาญ แม้จะมีความชำนาญเพียงใดแต่กระบวนการดังกล่าวก็ยังเป็นไปอย่างช้าเฉื่อย สำหรับหลักการแตกสาขานั้นเป็นกฎแห่งการสกัดกลั่นที่สามารถยกระดับคุณภาพพลังงานได้อย่างรวดเร็วหากว่าดำเนินขั้นตอนแตกสาขาหลายรอบก็จะยิ่งทำให้คุณภาพพลังงานทบทวีสูงขึ้นอย่างไม่รู้จบแต่ถึงกระนั้นมันจะส่งผลให้ผสานหลอมรวมก้อนกลุ่มพลังงานมีความยากลำบากยิ่งขึ้นเช่นกัน ปัจจุบันข้ายังถึงมนต์อัครผสาน6บท ฉะนั้นข้าจะใช้หลักการแตกสาขาทั้งหมด6รอบ เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้น กระบวนการดังกล่าวใช้เวลากว่า10วันจึงแล้วเสร็จและปัจจุบันเขาได้รับก้อนกลุ่มพลังวิญญาณ5ก้อนกลุ่มย่อย ต่อไปเป็นการหลอมรวมให้เป็นก้อนกลุ่มเดียว เฉินเซี่ยงประทับมนต์อักขระผสานลงบน5ก้อนกลุ่มพลังวิญญาณย่อยและ1ก้อนกลุ่มพลังวิญญาณหลักเสร็จสรรพจึงปล่อยให้มันหลอมรวมด้วยผลกระทบของมนต์อักขระผสาน เคอเอ๋อเจ้าเตรียมตัวเอาไว้ข้าไม่รู้ว่าจะมีสิ่งใดเกิดขึ้นหรือไม่เฉินเซี่ยงกล่าวการปะทุพลังในครั้งก่อนทำให้เขารู้สึกกังวลเป็นอย่างมาก ข้าเข้าใจแล้วข้าเตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลาฟงเคอเอ๋อกล่าว ก้อนกลุ่มพลังวิญญาณผสานหลอมรวมกันอย่างค่อยเป็นค่อยไปก่อนจะหลอมรวมกันได้สำเร็จขณะที่ไม่มีการปะทุพลังเกิดขึ้นแต่อย่างใด อันที่จริงพวกเราไม่จำเป็นต้องการกังวลในกระบวนการหลอมรวมครั้งนี้เลยสมควรเป็นเพราะก้อนกลุ่มพลังวินในปัจจุบันได้ผ่านการหลอมรวมจากก้อนกลุ่มพลังสมุนไพร4ชนิดแล้ว ดังนั้นมันจึงเป็นพลังงานที่มีคุณลักษณะเดียวกันการหลอมรวมย่อมไม่มีปฏิกิริยาใดๆฟงเคอเอ๋อกล่าว เฉินเซี่ยงยิ้มพยักหน้าดูเหมือนพวกเราเข้าใกล้ความสำเร็จมากขึ้นทุกทีไป กล่าวจบเฉินเซี่ยงจึงลงมือควบแน่นเม็ดยาทันทีซึ่งกระบวนการนี้เป็นไปอย่างยากลำบากเนื่องจากก้อนกลุ่มพลังวิญญาณมีความแข็งแกร่งอย่างยิ่ง เจ้าจำเป็นต้องระวังในขั้นตอนควบแน่นเม็ดยาเหอฟงหยวนกล่าวเตือนท่านพ่อข้าเคยพูดว่าความผิดพลาดในการกลั่นปรุงเม็ดดาด้วยสมุนไพรวิธีรังสรรค์มักเกิดขึ้นในกระบวนการควบแน่นเม็ดยา ข้าคิดว่าต่อให้กระบวนการควบแน่นเม็ดยายากเย็นสักเพียงใดแต่จะไม่มีความเสี่ยงต่อความผิดพลาดเฉินเซี่ยงกล่าว อย่าลืมว่านี่คือเม็ดยาที่กลั่นปรุงจากสมุนไพรวิธีรังสรรค์เหอฟงหยวนกล่าวเอาเป็นว่าเจ้าระวังตามที่ข้าบอกก็แล้วกัน เฉินเซี่ยงพยักหน้าทั้งเขาและฟงเคอเอ๋อจำเป็นต้องฟังคำเตือนจากเหอฟงหยวน ทั้งสองร่วมมือกันควบแน่นเม็ดยาไปด้วยความระมัดระวังขณะที่ก้อนกลุ่มพลังวิญญาณมีขนาดเล็กลงเรื่อยๆหลังจากผ่านไป3วันจู่ๆเคอเอ๋อก็ต้องร้องอุทานด้วยความตกตะลึงขณะที่เฉินเซี่ยงเผยสีหน้าขาวซีดอันเนื่องมาจากก้อนกลุ่มพลังวิญญาณเกิดการสั่นสะท้านอย่างรุนแรงดูคล้ายกับว่ามันจะปะทุพลังระเบิดยังไงอย่างนั้น เคอเอ๋อเปิดตัวมหาข่ายพลังจากกระจกเทพ6วิถีเร็วเข้า เฉินเซี่ยงกล่าวอย่างลนลานฟงเคอเอ๋อเร่งกระตุ้นมหาข่ายพลังจากกระจกเทพ6วิถีทางด้านเฉิน ก้อนกลุ่มพลังวิญญาณสั่นสะท้านรุนแรงยิ่งขึ้นทุกขณะแต่เมื่อมหาข่ายพลังจากกระจกเทพวิปริปลอดปลอป่นพลังผนึกประทับก็ทำให้ก้อนกลุ่มพลังวิญญาณสงบนิ่งในทันที เป็นเพราะก้อนกลุ่มพลังวิญญาณเกิดความผันผวนไม่เสถียรฟงเคอเอ๋อกล่าวด้วยสีหน้าซีดเผือดสำหรับสิ่งที่เกิดเมื่อครู่ก่อนถือเป็นเหตุการณ์ระทึกขวัญสำหรับนางก็ว่าได้ โชคดีที่เหอฟงหยวนกล่าวเตือนเอาไว้ล่วงหน้าทำให้เฉินเซี่ยงกับฟงเคอเอ๋อมีการระมัดระวังจึงสามารถยับยั้งการปะทุพลังไว้ได้ทันท่วงที ปัจจุบันก้อนกลุ่มพลังวิญญาณยังมีขนาดค่อนข้างใหญ่ ดังนั้นเฉินเซี่ยงและฟงเคอเอ๋อจำเป็นต้องควบแน่นต่อไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะกลายเป็นเม็ดยา ผ่านไปกว่า10วันก้อนกลุ่มพลังวิญญาณจึงมีขนาดเทียบเท่าเม็ดยาซึ่งในช่วงที่ผ่านมาก้อนกลุ่มพลังวิญญาณเกิดการผันผวนไม่เว้นแต่ละวันและมีบางครั้งที่ทั้งสองเกือบยับยั้งไว้ไม่ทัน ก่อนจะควบแน่นให้เป็นเม็ดยาที่สมบูรณ์เฉินเซี่ยงได้นำก้อนกลุ่มพลังวิญญาณออกมาประทับมนต์อัครทบทวีทั้ง9บทจากนั้นจึงดำเนินการต่อเป็นขั้นตอนสุดท้าย เหอฟงหยวนที่เฝ้าดูการสกัดกลั่นมาตั้งแต่ต้นนึกชื่นชมในความสามารถของเฉินเซี่ยงและฟงเคอเอ๋อยามนี้นางคิดว่าหากทั้งสองฝีมือไม่ถึงขั้น ก็จะทำให้ก้อนกลุ่มพลังวิญญาณระเบิดตัวเป็นแน่แท้แล้ว ชัดเจนว่าสมุนไพรวิธีรังสรรค์ไม่ง่ายจะกลั่นปรุงเป็นเม็ดยา เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นยามนี้เขาลงมือควบแน่นเม็ดยาในขั้นตอนสุดท้ายด้วยความระมัดระวังอย่างที่สุดเป็นเพราะหลายวันก่อนเขาพบเจอประสบการณ์หวาดเสียวมาแล้วหลายหน และแล้วเฉินเซี่ยงก็ควบแน่นก้อนกลุ่มพลังวิญญาณให้กลายเป็นเม็ดยาได้สำเร็จทว่าเขาจำเป็นต้องควบแน่นมันต่อไปเนื่องจากเขาค้นพบว่าเม็ดยายังไม่มีความเสถียร ในที่สุดก็สำเร็จ หลังจากยืนยันได้ว่าเม็ดยามีความเสถียรดีแล้วเขาก็นำเม็ดยาออกมาจากเตาเทพสวรรค์รังสรรค์ซึ่งมันเป็นเม็ดยาสีขาวส่องประกายแสงเจิดจรัสดูงดงามยิ่งนัก นี่จะไม่ใช่เม็ดยาผันเทพ เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มแม่คนงามฟงหยวนข้าจะให้เจ้าตั้งชื่อเม็ดยาชนิดนี้เพราะเจ้าเป็นผู้คิดค้นสูตรสำเร็จ เม็ดยาสถานเทพ เหอฟงหยวนกล่าวเจ้าให้เด็กสาวโอสถวิญญาณกลืนกินก่อนเพื่อจะได้ประเมินการพัฒนาทักษะควบแน่น เฉินเซี่ยงพยักหน้าหลังจากนั้นเขาก็ส่งมอบเม็ดยาให้เจียงซือลี่ เจียงซือลี่ที่ได้รับเม็ดยามาก็จดจดจ้องจ้องอยู่ครู่ครั้นจึงกล่าวว่าข้าไม่สามารถพัฒนาทักษะควบแน่นจากเม็ดยานี้ได้ ทำไมเจ้าคิดเช่นนั้น เฉินเซี่ยงกล่าวถามด้วยความประหลาดใจ การควบแน่นเม็ดยาชนิดนี้มีเงื่อนไขค่อนข้างสูง กล่าวคือหลักฐานพลังของพวกเราในปัจจุบันต่ำกว่าเงื่อนไขทำให้ไม่สามารถแปรผันปราณพลังในการควบแน่นเม็ดยาได้เจียงซือลี่กล่าว เข้าใจแล้วเห็นทีว่าข้าจะต้องกลั่นเม็ดยาด้วยตนเองไปก่อนเฉินเซี่ยงพยักหน้าที่ผ่านมาสามเด็กสาวโอสถวิญญาณควบแน่นเม็ดยาและผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋าในทุกๆวันทำให้พวกนางไม่มีเวลาบ่มเพาะพลังอย่างจริงๆจังๆเช่นนั้นแล้วเฉินเซี่ยงจึงบอกให้เจียงซือลี่และสู้เสี่ยวเหยาเก็บตัวบ่มเพาะพลังส่วนเจียงซือวานั้นไม่จำเป็นเนื่องจากนางสามารถขับเคลื่อนทักษะลับคู่แฝดกับเจียงซือลี่ได้ ดังนั้นเฉินเซี่ยงจึงให้เจียงซือวาควบแน่นผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋าเพื่อสำรองไว้ในการใช้จ่าย ข้าจำเป็นต้องทดสอบผลสรรพคุณด้วยตนเองเฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นเขารู้มาว่าหากจะทำการทะลวงระดับด้วยเม็ดยาผันเทพจำเป็นต้องใช้เม็ดยากว่า200เม็ด ทันทีที่เฉินเซี่ยงกลืนเม็ดยาสถานเทพลงไปเขาก็พบว่าเม็ดยาได้ปะทุพลังสรรพคุณยาอย่างบ้าคลั่งก่อให้เกิดกระแสพลังอันเชี่ยวกรากพวยพุ่งพุ่งสู่โลกทะเลเทพ กระแสพลังสรรพคุณยาหลั่งไหลจากบนท้องฟ้าเหนือโลกทะเลเทพดูคล้ายกับน้ำตกแห่งสวงสวรรค์เห็นเช่นนั้นเฉินเซี่ยงก็เร่งเหนี่ยวนำกระแสพลังสรรพคุณยาให้ไปสู่วิญญาณท้าภพเซียนทั้งสี่ทันที
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ